สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ่อทำไมโลกเราทุกวันนี้เนี่ยมีมนุษย์แค่แบบเดียว คือ Homo sapiens แบบพวกเรา ทั้งๆที่จริงแล้วในอดีตนะครับ โลกเราเคยมีเหมือนกับเอ่อเพื่อนบ้านเป็นมนุษย์สปีชีส์อื่นอยู่ด้วยกัน แล้วทำไมทำไมสุดท้ายเหลือแค่เราล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยแคะหาคำตอบกันดูครับ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งเรื่องการผจญภัย การปรับตัวแล้วก็การเอาชีวิตรอดของบรรพบุรุษเรานะครับ แถมยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็เกี่ยวพันกับปัจจุบันเราโดยตรงเลย ก็คือเรื่องวิกฤตสิ่งแวดล้อม อย่างปัญหาชั้นโอโซนที่ถูกทำลายที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ นะครับ เอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
ค่ะ การคุยกันวันนี้นะคะ ก็จะพาไปสำรวจเส้นทางวิวัฒนาการที่มันค่อนข้างซับซ้อนของมนุษย์เรา ลองทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะนะคะ อาจจะทำให้เรากลายเป็นผู้รอดชีวิตสปีชีส์เดียว แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันกับภัยคุกคามด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเรื่องชั้นโอโซน ซึ่งมันก็เหมือนเป็นบทเรียนสำคัญมากๆสำหรับพวกเราในยุคนี้เลยค่ะ
โอ้โห น่าติดตามมากครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ปริศนาที่ว่าทำไมถึงเหลือแค่เรา คือถ้าย้อนไปสักแสนปีก่อน โลกเรานี้มันหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ Homo sapiens แต่มีสปีชีส์อื่น ๆ อยู่ด้วยกัน ทั้งหมดก็มีจุดเริ่มต้นคล้าย ๆ กัน คือมาจากบรรพบุรุษคล้ายลิงในแอฟริกา เอ่อ เมื่อราวๆ หก ล้านปีก่อนนู่นเลย
ใช่ค่ะ ก่อนที่มนุษย์จริง ๆ กลุ่มแรก ๆ จะเริ่มปรากฏตัวเมื่อประมาณสัก สอง ล้านปีที่แล้ว
แล้วมีใครเด่นๆบ้างครับในยุคแรก
ถ้าเป็นดาวเด่นยุคแรก ๆ เลยนะคะ ก็ต้องยกให้ Homo ergaster ค่ะ กลุ่มนี้น่าจะเป็นมนุษย์กลุ่มแรก ๆ เลย ที่กล้าเดินทางออกจากแอฟริกา เป็นนักประดิษฐ์เครื่องมือหินยุคแรก เป็นนักล่าที่เก่งด้วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะโครงกระดูกบางอย่าง ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า พวกเขาอาจจะเป็นนักวิ่งที่แบบว่าอึดมาก
ๆ นักวิ่งโอลิมปิกเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ วิ่งระยะไกลได้ดีมาก มีแนวคิดว่าพวกเขาวิวัฒนาการมาในช่วงที่แอฟริกาแล้งหนักๆ ร่างกายอาจจะระบายความร้อนได้ดีเป็นพิเศษ ขับเหงื่อเก่งทำให้ล่าสัตว์ตอนกลางวันได้สบายๆ
เก่งมากเลยครับ นั่นคือกลุ่มแรก ๆ ที่ออกผจญภัยนอกแอฟริกา แล้วมีใครตามมาอีกไหมครับ
พอเออร์กัสเตอร์เขาขยับขยายไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ก็มีวิวัฒนาการต่อมาเป็น Homo erectus ค่ะ กลุ่มนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ ในแง่ของการกระจายถิ่นฐาน ไปไกลถึงตุรกีถึงจีนหรือแม้แต่อินโดนีเซียเลยค่ะ
ไปไกลมากเลย
แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือหลักฐานทางโบราณคดีมันชี้ว่าพวกเขาใช้เครื่องมือหินแบบแบบเดิมๆนะคะ คือขวานหินง่ายๆ เป็นล้านปีเลย แทบไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เลย
ล้านปีใช้แบบเดิมๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ คาดว่าอิเล็กตัสก็ค่อยๆ หายไปแล้วก็สูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆสัก สามหมื่น ปีก่อนค่ะ
ดูเหมือน Erectus จะปรับตัวหรือพัฒนาน้อยกว่าหรือยังไงครับ แล้วบรรพบุรุษเราล่ะครับ Homo sapiens เข้ามาตอนไหน
เซเปียนส์นี่มาทีหลังค่ะ เริ่มอพยพออกจากแอฟริกาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีก่อน ตอนแรกๆนี่เป็นกลุ่มเล็กมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ถึงร้อยคนด้วยซ้ำแล้วค่อยๆ แพร่กระจายไป
อืม
ทีนี้คำถามสำคัญที่นักวิจัยสงสัยกันก็คือทำไมทำไมเซเปียนส์ถึงรอดแล้วก็ขยายไปทั่วโลกได้ ในขณะที่สปีชีส์อื่น ๆ อย่าง Erectus หรือแม้แต่นีแอนเดอร์ทัลในยุโรปกลับสูญพันธุ์ไป
นั่นสิครับ ทำไมล่ะ
มีหลายปัจจัยที่นักวิจัยเชื่อว่ามีส่วนนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องสมอง คือถึงแม้ขนาดสมองโดยรวมอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่มีงานวิจัยอย่างของศาสตราจารย์จอห์นเชีย เขาชี้ว่าเซเปียนส์เนี่ยมีพื้นที่สมองส่วนที่เกี่ยวกับภาษา และการพูดที่พัฒนาไปมากกว่า
อ๋อ ภาษา การสื่อสาร
ใช่ค่ะ อันนี้อาจจะทำให้เราสื่อสารกันได้ซับซ้อนขึ้น วางแผนร่วมกันได้ดีขึ้น ถ่ายทอดความรู้ความคิดสร้างสรรค์ต่อๆกันไปได้ดีกว่ามาก
การสื่อสารที่ดีกว่าก็น่าจะนำไปสู่ เอ่อ เครื่องมือที่ดีกว่าด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือปัจจัยที่ สอง เลย เทคโนโลยีเครื่องมือ ในขณะที่ Erectus ยังใช้ขวานหินแบบเดิมๆ เป็นล้านปี เซเปียนส์กลับพัฒนาเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นหอกซัดนะคะ ที่ใช้ขว้างล่าสัตว์หรือป้องกันตัวจากระยะไกลได้
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งมันก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าขวานหินที่ต้องเข้าไปสู้ระยะประชิดมากๆเลย อันนี้เป็นความได้เปรียบที่ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากสมองกับเครื่องมือ
มีเรื่องของความสามารถในการปรับตัวด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าเซเปียนส์เราจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า คือพร้อมที่จะเรียนรู้ทดลองหรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ได้ดีกว่า
หมายถึงว่า Erectus อาจจะติดอยู่กับแบบเดิม
อาจจะประมาณนั้นค่ะ คือเมื่อเขาประสบความสำเร็จกับเครื่องมือแบบเดิมมานานมากๆแล้ว พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เช่น สภาพอากาศเปลี่ยน แหล่งอาหารหายากขึ้น เขาอาจจะปรับตัวไม่ทันเท่าเซเปียนส์ที่ดูจะมีความคิดสร้างสรรค์กล้าลองผิดลองถูกมากกว่านะคะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าความยืดหยุ่นการเรียนรู้ปรับตัวนี่เป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ นอกจาก Erectus แล้วมีมนุษย์สปีชีส์อื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ ที่อยู่ร่วมยุคกับเรา
มีค่ะ ที่ดังมาก ๆ เลยก็คือ Homo floresiensis หรือที่เรียกกันเล่น ๆ ว่า Hobbit
อ๋อ ฮอบบิทตัวเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ
พันปีก่อนเอง
หมื่นสองพันปีก่อนเองเหรอครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็ทิ้งให้ Homo sapiens เรานี่แหละ เป็นมนุษย์เพียงสปีชีส์เดียวที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้
การที่เราเหลือรอดอยู่แค่สปีชีส์เดียว มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมครับ ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์
ดรเชียร์คนเดิมนะคะ เคยให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากค่ะว่า การที่ไม่มีมนุษย์สปีชีส์อื่นอยู่ร่วมโลกกับเราแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดช่องว่างทางชีววิทยาที่ใหญ่มาก ระหว่างเรากับญาติที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างพวกชิมแปนซีหรือกอริลลา
ช่องว่างเลยครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมติว่ายังมีเนียนเดนทอลหรืออิเร็กตัสอยู่ เราอาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองพิเศษ หรือว่าเหนือกว่าสัตว์อื่น ๆ มากมายขนาดนี้ก็ได้นะคะ
เออ จริงด้วยครับ เป็นมุมมองที่น่าคิดมาก ฟังดูเหมือนเส้นทางของเซเปียนส์ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่เหมือนจะมีข้อมูลที่บอกว่าบรรพบุรุษเราเองก็เคยเกือบจะเกือบจะสูญพันธุ์เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มีการศึกษาทางพันธุกรรมที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง เผยให้เห็นว่าบรรพบุรุษของพวกเราทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าปรากฏการณ์คอขวด bottleneck ครั้งใหญ่มาก ๆ มาแล้ว เมื่อประมาณ เก้าแสน ปีก่อนค่ะ
คอขวดทางพันธุกรรม เก้าแสน ปีก่อนเลยเหรอครับ มันมันหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
หมายถึงว่าประชากรมนุษย์ในตอนนั้นลดจำนวนลงอย่างฮวบฮาบเลยค่ะ นักวิจัยเขาใช้เทคนิควิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรม หรือจีโนม ของคนปัจจุบันกว่า สามพัน คน ด้วยวิธีใหม่ที่ชื่อ FITCO แล้วก็คำนวณย้อนกลับไป พบว่าในช่วงเวลานั้น ประชากรบรรพบุรุษของเราลดลงไปถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เหลือคนที่สามารถสืบพันธุ์ได้แค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คนเท่านั้นเอง
ฮะ เหลือแค่พันกว่าคน ทั้งโลกเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เหลือแค่พันกว่าคนเท่านั้นเอง
แล้วแล้วพวกเขารอดมาได้ยังไงครับเนี่ยน้อยขนาดนั้น
นั่นคือคำถามใหญ่ที่นักวิจัยก็ยังหาคำตอบกันอยู่เลยค่ะ คือประชากรจำนวนน้อยนิดขนาดนี้เนี่ยดำรงสภาพนั้นอยู่นานถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีนะคะ
แสนกว่าปี
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มฟื้นตัวกลับมาได้ การที่ประชากรเหลือน้อยขนาดนั้น มันส่งผลกระทบใหญ่หลวงเลยค่ะทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมของมนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ยลดลงไปเยอะมาก อาจจะเกือบเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วช่วงเวลานี้ยังอาจจะเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมครั้งสำคัญด้วยนะคะ คือการรวมตัวกันของโครโมโซมสองแท่ง กลายเป็นโครโมโซมคู่ที่สองของมนุษย์ปัจจุบันอย่างที่เรามีกันอยู่
โห เรื่องใหญ่มากเลย แล้วพอจะรู้สาเหตุไหมครับว่าทำไมจู่ๆประชากรถึงลดลงไปขนาดนั้น
ข้อมูลมันชี้ไปที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ค่ะ ช่วง เก้าแสน ปีก่อน เป็นช่วงที่โลกเย็นลงอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ยุคน้ำแข็งเต็มตัว เกิดความแห้งแล้งอย่างรุนแรงและยาวนานในแอฟริกาและยูเรเชีย
อากาศเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันตรงกับช่วงเวลาที่หลักฐานฟอสซิลมนุษย์ยุคหินตอนต้นในแถบนั้นมันหายากเป็นพิเศษพอดีเลย ที่สำคัญคือช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงที่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าเป็นยุคของบรรพบุรุษร่วมคนสุดท้าย ระหว่างเซเปียนส์ เนียนเดอร์ทอลแล้วก็เดนิโซวานอีกด้วยค่ะ
โอ้โห มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การค้นพบนี้มันก็เลยทิ้งคำถามไว้เยอะแยะเลย อย่างที่นักวิจัยผ่านอีสวนเขาก็ตั้งคำถามไว้ว่า มนุษย์กลุ่มน้อยที่รอดชีวิตเนี่ย พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกัน ปรับตัวกับความหนาวเย็น ความแห้งแล้งสุดขั้วขนาดนั้นได้ยังไง แล้วการคัดเลือกทางธรรมชาติที่มันโหดร้ายขนาดนั้น มันไปเร่งให้สมองมนุษย์พัฒนาเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่า
หรือว่า การใช้ไฟมีส่วนช่วยไหมครับ
นั่นก็เป็นอีกคำถามสำคัญค่ะ ว่าการค้นพบและควบคุมไฟมีส่วนช่วยให้รอดชีวิตแล้วก็ฟื้นตัวกลับมาได้หรือเปล่า ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาหากันต่อไปค่ะ
แต่ผมก็เคยได้ยินอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงกันบ่อยๆ เหมือนกันว่า เกือบทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ คือเรื่องภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ภูเขาไฟโทบาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภูเขาไฟโทบา ที่เกาะสุมาตราอินโดนีเซีย ระเบิดเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีก่อน อันนี้ถือเป็น supervolcano ที่รุนแรงที่สุดในรอบ สอง ล้านปีเลยนะคะ
Supervolcano
ใช่ค่ะ มันพ่นเถ้าถ่านแล้วก็ก๊าซซัลเฟอร์ออกมามหาศาลเลยค่ะ บดบังแสงอาทิตย์ คาดกันว่าทำให้อุณหภูมิโลกโดยเฉลี่ยลดลงไปหลายองศาเซลเซียส อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าฤดูหนาวภูเขาไฟยาวนานหลายปีเลยค่ะ
นึกภาพไม่ออกเลยครับ คงจะมืดมิดไปหมด
ใช่ค่ะ เถ้าภูเขาไฟนี่ปกคลุมพื้นที่กว้างขวางมาก โดยเฉพาะในอินเดียนี่หนาเป็นเมตรเลยค่ะ
แล้วผลกระทบต่อมนุษย์ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
รุนแรงแน่นอนค่ะ เพราะช่วง เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีก่อนเนี่ยเป็นช่วงที่เซเปียนส์เพิ่งเริ่มกระจายตัวออกจากแอฟริกาได้ไม่นาน ส่วนอิเร็กตัสก็ยังคงอยู่ในเอเชีย การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันและรุนแรงขนาดนี้ สร้างความยากลำบากในการหาอาหาร การปรับตัวอย่างมาก โดยเฉพาะกับมนุษย์ยุคนั้นที่ยังพึ่งพิงธรรมชาติเป็นหลักมากๆเลยนะคะ
ก็อาจจะทำให้ประชากรลดลงไปอีก
ใช่ค่ะ อาจจะทำให้ประชากรลดลงอย่างมาก แต่ว่าเรื่องช่วงเวลาเนี่ยค่ะอาจจะยังไม่ตรงเป๊ะกับข้อมูลคอขวดใหญ่เมื่อ เก้าแสน ปีก่อนเสียทีเดียว อาจจะเป็นวิกฤตคนละครั้ง หรือส่งผลกระทบต่อกลุ่มประชากรที่ต่างกันไป อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ
ครับผมแต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือภูเขาไฟระเบิดก็ชัดเจนนะครับว่าบรรพบุรุษเรานี่ โอ้โห ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นความตายมาเยอะจริง ๆ เอาละครับ จากอดีตที่เราเกือบสูญพันธุ์เพราะภัยธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ ทีนี้มาดูปัจจุบันกันบ้างกับภัยที่เราเอ่ออาจจะสร้างขึ้นมาเอง นั่นคือปัญหาการทำลายชั้นโอโซน เรื่องนี้มันร้ายแรงยังไงครับ อยากให้ช่วยอธิบายหน่อย
ค่ะ ชั้นโอโซนเนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนเกราะบางๆ ที่อยู่ในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ สูงขึ้นไปจากพื้นโลกพอสมควร หน้าที่สำคัญมากๆของมันก็คือ กรองรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี จากดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะรังสี ยู วี บี ค่ะ ตัวนี้แหละที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต
ยู วี มีหลายชนิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ มี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี ยู วี ซี นี่อันตรายสุด แต่โชคดีที่บรรยากาศโลกกับชั้นโอโซนกรองเป็นหมดแล้วไม่ลงมาถึงพื้นโลก ยู วี เอ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ แต่ ยู วี บี เนี่ยค่ะ มันลงมาถึงพื้นโลกได้บางส่วน และชั้นโอโซนนี่แหละที่ช่วยกรองไว้เยอะ ปัญหาก็คือ ยู วี บี เนี่ยแหละค่ะที่อันตราย
แล้วอะไรล่ะครับที่ไปทำลายเกราะโอโซนของเราได้
ตัวการสำคัญเลยก็คือสารเคมีบางชนิดที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาใช้เองค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสารที่เรียกว่า ซี เอฟ ซี หรือ คลอโรฟลูออโรคาร์บอน
อ๋อ ซี เอฟ ซี ที่อยู่ใน สเปรย์แอร์ตู้เย็นสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พวกนั้นเลย พอสารพวกนี้มันถูกปล่อยออกมาแล้ว มันเบา มันก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นสตราโตสเฟียร์ พอไปถึงตรงนั้น มันก็จะไปทำปฏิกิริยาทางเคมี สลายโมเลกุลของโอโซน โอ สาม ทิ้งไป ทำให้กรอบป้องกันของเรามันบางลง หรือที่เรารู้จักกันว่ารูโหว่โอโซน โดยเฉพาะแถวๆขั้วโลกนะคะ
เพราะกรอบมันบางลงก็หมายความว่า
ก็หมายความว่ารังสี ยู วี บี ที่เคยถูกกรองไว้เยอะๆ มันก็ทะลุลงมาถึงพื้นโลกได้มากขึ้นค่ะ
การที่ ยู วี บี ลงมามากขึ้นเนี่ย ส่งผลกระทบอะไรกับเรากับโลกบ้างครับ มันร้ายแรงแค่ไหน
ผลกระทบกว้างขวางมากเลยค่ะ เริ่มจากใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเลย คือสุขภาพมนุษย์ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือมะเร็งผิวหนังค่ะ
มะเร็งผิวหนัง
ใช่ค่ะ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นชัดเจนเลย ทั้งชนิดที่พบบ่อยอย่าง basal cell squamous cell ไปจนถึงชนิดที่ร้ายแรงที่สุดคือเมลาโนมาค่ะ ยิ่งโอโซนบางลงเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะคนผิวขาว หรือคนที่อาศัยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร จะยิ่งเสี่ยงสูงขึ้นไปอีก
โห น่ากลัวนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ ยู วี บี ยังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย มันสามารถไปกดการทำงานของภูมิคุ้มกันเรา ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง ติดเชื้อโรคต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะไปลดประสิทธิภาพของวัคซีนบางชนิดด้วยนะคะ
กระทบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ยังมีผลต่อดวงตาโดยตรงเลย เป็นสาเหตุสำคัญของโรคต้อกระจก cataracts ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองตา กระจกตาอักเสบได้ง่ายขึ้นด้วย
โห แค่เรื่องสุขภาพคนอย่างเดียวนี้ก็หนักแล้วนะครับ แล้วกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ หรือระบบนิเวศโดยรวมล่ะครับ
หนักหนาไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะกับระบบนิเวศทางทะเล ตัวแรกที่โดนกระทบเลยคือแพลงก์ตอนพืชค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนเอ่อฐานรากของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดในทะเลเลย
ตัวเล็ก ๆ ที่เป็นอาหารให้สัตว์อื่น
ใช่ค่ะ พอแพลงก์ตอนโดน ยู วี บี ทำลาย ปริมาณมันก็ลดลง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อมายังสัตว์น้ำวัยอ่อน พวกตัวเล็กๆ ลูกปลา ลูกกุ้ง ลูกปู พวกนี้จะไวต่อ ยู วี บี มาก ทำให้อัตราการรอดชีวิตของพวกมันลดลงไปเยอะเลยค่ะ
อ้าว พอตัวเล็ก ๆ ตายน้อยลง
มันก็กระทบทั้งห่วงโซ่อาหารเลยค่ะ เมื่อฐานของพีระมิดอาหารถูกทำลาย ปริมาณสัตว์น้ำที่เราจับมากินที่โตเต็มวัยแล้ว มันก็จะลดลงตามไปด้วย ซึ่งอันนี้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารของมนุษย์โดยตรงเลยนะคะ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาที่พึ่งพาโปรตีนจากทะเลเยอะๆ
โอ้โห กระทบเป็นทอดๆเลยนะครับเนี่ย แล้วพืชบนบกล่ะครับ โดนด้วยไหม
พืชบนบกก็ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ อย่างแรกเลยคือการเจริญเติบโต พืชหลายชนิดโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างข้าว ถั่วเหลือง พอได้รับ ยู วี บี มากเกินไปมันจะโตช้าลงค่ะ ทำให้ผลผลิตโดยรวมลดลง
ผลผลิตลดลง
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการออกดอก การขยายพันธุ์ของพืชบางชนิดด้วย คือไปยับยั้งกระบวนการพวกนี้ ในระยะยาวก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความสมบูรณ์และความอยู่รอดของป่าไม้ได้เช่นกันค่ะ
นอกเหนือสิ่งมีชีวิตแล้วอะครับ มีอะไรอีกไหมที่โดนผลกระทบจาก ยู วี บี ที่เพิ่มมากขึ้น
มีค่ะ แม้แต่วัสดุต่างๆ ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา ก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะคะ พวกพลาสติกต่างๆ โดยเฉพาะ พี วี ซี หรือพลาสติกใส ๆ ที่ใช้คลุมโรงเรือนเกษตร พวกนี้จะกรอบแตกง่ายขึ้นมากเมื่อโดน ยู วี บี เยอะ
อ๋อ พวกพลาสติกตากแดดนานๆ แล้วกรอบ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็พวกสีทาบ้าน ยางไม้ที่อยู่กลางแจ้งก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วยค่ะ
ๆ ยังมีอีกไหมครับ ฟังดูเหมือนผลกระทบมันรอบด้านจริง
มีอีกด้านที่สำคัญมาก ๆ และหลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือเรื่องคุณภาพอากาศค่ะ
ๆ คุณภาพอากาศเกี่ยวกันยังไงครับ
คือรังสี ยู วี บี ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะไปเร่งปฏิกิริยาเคมีในอากาศระดับพื้นดินที่เราหายใจอยู่ทำให้เกิดโอโซนภาคพื้นดินมากขึ้น ซึ่งโอโซนตัวนี้เป็นพิษนะคะ ไม่เหมือนโอโซนข้างบนที่เป็นเกราะป้องกัน
อ้าว โอโซนข้างล่างนี่ไม่ดีเหรอครับ
ไม่ดีค่ะ เป็นส่วนประกอบหลักของหมอกควันพิษหรือสมอกที่เราเจอกันในเมืองใหญ่ ๆ หรือเขตอุตสาหกรรมอะค่ะ กลายเป็นว่าโอโซนข้างบนที่เป็นประโยชน์บางลง แต่โอโซนข้างล่างที่เป็นพิษกลับถูกสร้างเพิ่มขึ้น เพราะ ยู วี บี ที่มากขึ้น
โห มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับเนี่ย ฟังการคุยกันวันนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนเลย ตั้งแต่บรรพบุรุษเราที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ เอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติใหญ่ ๆ จนเหลือรอดมาได้ด้วยความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้มาจนถึงยุคเรา ที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเอง อย่างเรื่องชั้นโอโซนนี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องราวในอดีตมันสอนเราถึงความเปราะบางของสิ่งมีชีวิตนะคะ รวมถึงมนุษย์เราด้วย ต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม แล้วก็สอนถึงความสำคัญของการปรับตัว การหาทางรอด ส่วนปัญหาโอโซนในปัจจุบันก็เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่า การกระทำของเรามันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้แค่ไหน แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการที่เราต้องร่วมมือกัน หาทางแก้ไข ซึ่งจริง ๆ แล้วนะคะ ปัญหาโอโซนเนี่ยถือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ประชาคมโลกค่อนข้างประสบความสำเร็จในการร่วมมือกัน ผ่านความตกลงที่เรียกว่าพิธีสารมอนทรีออลในการลดและเลิกใช้สาร ซี เอฟ ซี พวกนั้น
อ๋อ มีการแก้ไขแล้ว
ใช่ค่ะ มีการดำเนินการอย่างจริงจัง ทำให้สถานการณ์เรื่องรูโหว่โอโซนค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานหลายสิบปีนะคะ กว่าชั้นโอโซนจะฟื้นตัวกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมได้
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่อย่างน้อยปัญหานี้ก็มีการลงมือแก้ไขอย่างจริงจัง แล้วก็เห็นผลดีขึ้น แต่ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเซเปียนอย่างพวกเราเนี่ยรอดมาได้ด้วยความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้ การแก้ปัญหาที่อาจจะเหนือกว่ามนุษย์สปีชีส์อื่น แต่ตอนนี้เรากลับกำลังสร้างปัญหาใหม่ๆ ที่มันซับซ้อน แล้วก็มีผลกระทบระดับโลกด้วยมือของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอโซน หรือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่านั้นอีก คำถามคือ ความสามารถในการปรับตัวการแก้ปัญหาที่เคยทำให้เรารอดมาได้ในอดีตเนี่ย มันจะยังเพียงพอสำหรับความท้าทายที่เราสร้างขึ้นเองในปัจจุบัน และในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังใช้ความฉลาดของเราไปในทางที่อาจจะทำลายตัวเองทางอ้อม อืม เป็นคำถามที่คงต้องฝากให้ไปคิดกันต่อดูนะครับ